สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 491 นะครับมีพระสวยๆ 25 รายการมานำเสนอนะครับ 23 รายการแรกองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2รายการ 24 กับ 25 นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะครับปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับพี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับถ้าดูไลฟ์ติดต่อกลับผมด้วยนะครับ พระที่แจกฟรีไว้ตั้งแต่วันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ พี่ยังไม่ได้รับของเลยนะผมยังเก็บให้อยู่เลยนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่491นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่1นะครับนี่ รายการที่2 <coughs> ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาขาวๆเลยนะครับอันนี้นะ ผมก็ไม่ทราบปีไม่ทราบพศนะครับที่ไหนนะนี่รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระวัดบ้านแหลมนะครับ นี่นะครับลงทองนะครับหลังยันห้านะครับเดี๋ยวผมดูเนื้อก่อนนะครับเป็นเนื้ออะไรนะครับ เป็นออกเนื้อดินนะครับ ลงชาติลงทองนะครับเป็นพระวัดบ้านแหลมหลังยันห้านะครับ เป็นเนื้อดินนะครับรายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จนะครับ ลงรักนะครับนะนี่ลงรักมีกระเทาะมุมนะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังเป็นนี้นะครับเป็นรายการที่5นะครับนี่ รายการที่5รายการที่6เป็นพระกิ่งนะครับ มีคราบแป้งนะครับนี่ กิ่งหล่อ100 องค์นะครับ ก้นตอกโค้ด2ตัวนะครับนี่ ตอกคล้ายๆตัวอะไรนะ ตอกอยู่ในเหมือนเป็นหยดน้ำแต่ว่า ไม่ใช่ตัวหน้านะครับตอกเป็นโค้ดอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ เป็นผ้าหล่อตัดช่อนะครับตอกโค้ดนะครับ มีคราบแป้งนะครับกิ่งไม่เก่ามากนะถ้าทรงนี้นะครับรายการที่6รายการที่7เป็นพระรูปหล่อนะครับ เป็นพระรูปหล่อทองเหลืองนะครับ หล่อหลวงพ่อทบนะครับ ตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่7นะครับ นี่เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่8นี่พระร่วงนะครับ ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับเดี๋ยวผมดูว่าหลวงพ่ออะไรนะครับไม่ได้อ่านเลยนะครับ เป็น เขาเขียนฉายานะพระครูอะไรสักอย่างนะครับนี่ วัดบ้านยาง อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เอาว่าไม่ทราบที่ดีกว่านะครับอ่านลำบากนะครับเป็นรูปหล่อแบบนี้นะครับหล่อตัดช่อนะครับ วัดบ้านยางอุ้มยางหุ้มอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โตนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับก้นเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ไม่ทราบปีพศนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระพุทธหล่อทองเหลืองโลหะเก่านะครับ ด้านหน้าด้านหลังตะไบก้นแบบนี้นะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่10นะครับนี่ เป็นรายการที่10รายการที่11เป็นพระกิ่งนะครับ กระไหลเงินเลี่ยมพลาสติกนะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดชิระนะครับกิ่งอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับเป็นหมายเลขที่11นะครับหมายเลขที่11หมายเลข12เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรูปดอกจิกนะครับครึ่งองค์หลวงพ่อเขียนนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงเก่านะครับ ไม่ทราบปีพศนะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นเหรียญกลมนะครับ หลวงพ่อคงวัด สังป่างามนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหลังเป็นยันสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อออกเทาๆหน่อยนะครับ มีเสียบรูที่ก้นนะครับเป็นเนื้อผงนะครับผมไม่ทราบวัดนะครับ เป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ กุวัดบางกระทิงนะครับนี่ออกเนื้อโทนดำนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เป็นพระกุนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ ไม่มีกระเทาะนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระลีลานะครับแต่เขาบิดนะครับ พิมพ์คล้ายๆลีลาเม็ดขนุนนะครับแต่ เนื้อหาเก่าจัดจ้านเลยนะครับแต่ทรงเขาบิดมาอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่16รายการที่17เป็นแหวนนะครับแหวนตะกร้อนะครับ ฝาบาทนะครับทองเหลืองนะครับ น่าจะอยู่ พิจิตรนะครับคิดว่านะเหมือนเขาจะมีเขียนหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับเป็นรายการที่17นะ เหมือนเขาเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ผมเดาๆว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อขวัญนะครับ หาว่าไม่รู้ที่นะมันอ่านไม่ออกนะครับด้านในนะครับมันมีอะไรเลอะๆอยู่นะครับเป็น แหวนตะกร้อนะครับ ฝาบาทนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นพระยอดขุนพลเนื้อชิ้นนะครับ มีไข่ขึ้นนะครับเนี่ยเป็นรายการที่18นะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับนี่ รายการที่18รายการที่19เป็นตะกรุดกลุ่มนะครับ มีเชือกแดงแบบนี้ก็ต้องตีเป็นครูบาวังนะครับนี่ ตะกรุดกลุ่มนะครับ ครูบาวังนะครับเชือกแดงนะครับเป็นสายครูบานะครับ การที่19รายการที่20เป็นพระขุนแผนนะครับ พายคู่ตัดนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับเป็นรายการที่20นะครับนี่ รายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับ หรือ พระเนื้อดินอยุธยานะครับด้านหลังปาดนะครับปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ นี่เป็นปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับเป็นรายการที่21นะครับ ค่อนข้างกลมใหญ่นะครับ รายการที่22เป็นพระคงเนื้อดินนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่22นะครับ รายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงลงบอนทองนะครับนี่นะครับ ด้านหลังฝังสมเด็จองค์เล็กไว้ด้วยนะครับแล้วก็มียันห้าลงทองนะครับ ด้านหลังฝังประคำอะไรผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่23นะครับ ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นรายการที่21นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมดูเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หน้าตักอยู่ที่นิ้วครึ่งเลยนะครับนี่นะครับ ศิลปะทรงแปลกตาดีนะครับ วัดทั้งองค์พระอย่างเดียวนะครับถึงพัดยศเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเลยนะครับกว้างนิ้วครึ่งสูง2นิ้วนะครับ เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถได้ ตั้งบูชาได้นะครับห้อยคอคงจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะหล่อก้นตันนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ เป็นโลหะทองเหลืองนะครับนี่เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ผมถือว่าเป็นของที่แปลกดีนะครับนี่ ศิลปะสวยงามนะครับเป็นรายการที่24นะครับ ส่วนรายการที่25เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นคล้ายๆอิ้นหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเพราะว่า เหมือนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับจะอยู่ที่น่าจะใช้ กระดูกสัตว์มาแกะนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ2นิ้วกว่านะครับ สูงอยู่ที่2นิ้วกว่าเหมือนกันนะครับนี่ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับนี่ ดูแล้วก็เหมือนของทะลึ่งแต่จริงๆแล้วเขาว่าเป็นโชคลาภนะครับแกะจากกระดูกสัตว์นะครับ ครบ25รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ